ทำกล้วยฉาบกล้วยที่ไม่สมบูรณ์ เท่าไหร่ มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เพราะว่าลมพัด พายุเข้า
มาทำกล้วยฉาบกันนะคะ นี่นะคะ ขั้นตอนแรกเราก็คือต้องปอกเปลือกกล้วยออกก่อนนะคะ กล้วยของเราเป็นกล้วย ที่ไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ มันหักคาต้นนะคะ ลมมันพัดแหงค่ะ เราก็เลยเอามาทำนะคะ เพราะว่ามันยังไม่สุกกินยังบ่ทันได้นะคะ เราก็จะดัดแปลงมาทำเป็นกล้วยฉาบนะคะ
น้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างจานล้างถ้วย
ปอกเปลือกเสร็จแล้วเราก็จะนำมาหั่น เป็นแผ่นๆนะคะ จะหั่นเป็นแบบไหนก็ได้นะคะ อันนี้เราเลือกแบบนี้นะคะ หรือถ้าใครอยากจะให้กล้วยไม่ดำนะคะ เราก็เอาไปแช่ ในน้ำเปล่าผสมน้ำมะนาวได้นะคะ จะทำให้กล้วยไม่ดำนะคะ แล้วเราแช่แล้วค่อยมาหั่นเป็นแผ่นอย่างนี้นะคะ ปอกเปลือกแล้วก็แช่น้ำนะคะ แล้วก็ ค่อยนำมาหั่นเป็นแผ่นค่ะ
แต่ของเราไม่ได้แช่น้ำมะนาว
แต่ของเราไม่ได้แช่น้ำมะนาวนะคะ เราหั่นเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็เหลือแค่ หั่นเสร็จ แล้วเราก็จะนำไปทอดนะคะ ค้างน้ำมันจนร้อนนะคะ แล้วก็เอากล้วยลงนะคะ นี่นะคะ ชุดแรกของเราก็จะได้ออกมาแล้วนะคะ ร้อนๆเลยค่ะ เราใช้มีดธรรมดาหั่นนะคะ เราไม่ได้ใช้มีดสองคมหั่นนะคะ ถ้าเกิดอยากได้ชิ้นที่มัน เท่ากันสวยๆอย่างนี้ก็เราก็ควรใช้มีดสองคมนะคะ จะได้แผ่นที่สวย กว่านี้นะคะ อันนี้มันก็จะ เล็กบ้างใหญ่บ้างนะคะ ถ้าทำแบบง่ายๆนะคะ อยากกินก็ทำ ไม่ได้เตรียมอะไรนะคะ นี่จ้าจ้าเสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือทอดเฉยๆนะคะ ธรรมดา ไม่ได้ใส่อะไร ไม่ได้โรยอะไรเพิ่มนะคะ แต่ถ้าใครอยากหวานก็ทำน้ำตาลโรยใส่เลยก็ได้นะคะ หรือจะใส่เกลือก็ได้นะคะ ถ้าเกิดอยากได้รสเค็มนะคะ อันนี้คือรส original นะคะ ไม่ใส่อะไรเลยนะคะ อันนี้ก็จะมันๆนะคะ อร่อยค่ะ แบบนี้ก็อร่อยแล้ว ถ้าเกิดอยากเพิ่มรสชาติก็ได้เหมือนกันค่ะ นี่นะจ๊ะ กล้วยฉาบกล้วยทอดของเรานะคะ เราจะมาลองกินกันแบบธรรมดาก่อนเลยนะคะ แบบไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มนะคะ เราจะมาลองกินกันก่อนนะ อันนี้เป็นแบบ หนานุ่มนะคะ เราจะมีแบบหนานุ่มแล้วก็บางกรอบนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบบางกรอบนะคะ แบบธรรมดานี่ก็เด็ดแล้วค่ะ แบบนี้เรากินแค่นี้ก่อนนะคะ เราจะมาทำน้ำตาลโรยกล้วยแล้วนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ ข้างไฟไว้นะคะ จะเริ่มร้อนแล้วค่ะ มีควันออกมาแล้ว พอเริ่มร้อนเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ พอเราเคี่ยวน้ำตาลไปสักพักเขาก็จะเริ่มเกิดฟองขึ้นนะคะ น้ำตาลกันนะคะ ชอบหวานมากก็โรยมากนะคะ ชอบหวานน้อยก็โรยน้อยๆนะจ๊ะ
โอ้ย17ก็คือยังทันได้หุงข้าว แต่ปกติ10 56ก็หุงข้าว
นี่นะจ๊ะ กล้วยฉาบราดน้ำตาลของเรานะจ๊ะ แบบหวานเคลือบน้ำตาลของเรานะคะ น้ำตาลหนาๆเลยจ้ะ
กล้วยกับกล้วยอึดอยาก
<laughs> อันนี้แบบธรรมดาไม่ได้เคลือบนะคะ